ครับตอนนี้ก็กำลัง ปูทางเดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดนะครับ สวัสดีครับ คนเยอะมาก เดี๋ยว รถไถลากสลิงครับโอ้ เกาะสายไฟ สายไฟหรือไฟบัววะ บิลลี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ คนอยากงานวัด ไปแล้วเหรอครับครับ โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ เอารถเกี่ยวลากเลยบาทโอ้ถ้าเอารถเกี่ยวมาลากนี่ ยับจะนับ <laughs> เดินยังไม่ถึงรถแมคโครเลยครับรถเกี่ยวเอารถเกี่ยวมาจมเลย เฮ้ยอะไรสุดเฟส ก็เลยไปโคซานแช
สแกนหรอ ที่โย
ขี่โยไซระบบบอก ไหนวะ
นั่งเตียว
ตกลงจะกู้ขึ้นอยู่บนเซเน200น่าจะ เอาไม่ได้ครับ ไม่มีทางเข้าไปแล้วครับ
ที่ช่องบอลรวมเต็ม
ตรงเตก็ลิใหญ่
แล้วมันจะยกก็บอก
มันเดี๋ยวไง แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะ กลับไปกู้ไอ้200หรือเปล่าคัน200หรือเปล่า ภาพไม่ชัด สัญญาณไม่ค่อยมีครับแถวนี้ ต้องไปดูใน YouTube เอาครับ <laughs> เห็นไหม มีแต่ช่อง YouTube เลยครับ เห็นบึ้ม ดินด่วนชาติเจริญทรัพย์เสียตี เยอะๆ นี่ครับ รถ ยูทูบเบอร์เรายูทูบเบอร์ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ โอ้ ยังอยู่บ้านบ่ปีโรยเนาะ
เต็มปาเต็มบิ๊กน้อย ตอนตึงบอกนาวัน
นี่ครับ SK 405 เอ้ย 45 กำลังจะเดินไป คู่200นะครับ
ตามไปช่วย
โอ้ดาวระบาด รอมาเด้รอลี่ใหญ่
ไปนานๆปะ
ไปเราร่มกลัวขึ้นตรงล่างเลย
เอาจุน้อย
ไม่ใช่สายลิกลิกเราบอยลิกเตร สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่สภาพ 200 Super X เต็มจมครับ
นี่อย่างเดียวก็ขุดเปิดน้ำเอาขุดเปิดน้ำไว้ เพาะเอาไงพ่อ ฮะ ต้องไปทางไหนพ่อ ถอยกลับ ถอยกลับ กลับบ่ อย่าสู้เลยไม่ไหวเราสู้คันนี้ก็ลำบากเราแหละเพราะดินมันอ่อนหมดไงเราขุดไปขุดมากว่าจะเราเอาตัวรอดมันลำบากไง ถึงเราขุดได้ก็คันนี้ขึ้นไม่ได้
รถยานขึ้นแล้วบอก ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นไม่ได้
ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวสภาพนี้นะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ถ้า
ต้องรอเปิดน้ำให้ดินมันแห้งก่อน
มาแต่เรื่องยืนมีโอกาสยืนขุดได้ แต่มันไม่แข็งเรายืน
มันไม่แข็งหรอกมันโคเดินไปกด
มาที่บอกได้สู้หมดออกเลย สู้ไปเฮ้ย ไปนี้ดีกว่า
ไปงี้
ไว้อย่างนี้ก็เอาหน้าแรงเงี้ยนะบอก
หน้าแรงอะนะ ที่ทำเกิดสระเนาะนี่ ยิ่งขุดน้ำยิ่งออกครับ เอาไม่ได้แล้วครับ ลูกแขกกรอยนั่นแหละไว้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วค่อยมาเอาครับ หน้าแล้งนั่นแหละครับเพราะรอบๆเนี่ยไปไม่ได้เลยครับแมคโครไม่มีที่ยืนเลยครับ ถ้าจะเอา มันจะแย่กันหมดนะครับ มันเป็นดินทรายสมองดินกะทิ ที่เขาเรียกกันนะครับ ครับ ครับ rồi hốt mát không mát luôn thôi tờ หยับอยู่เลยนะบ้านจุเมียตู้แจ้
ริกลุงเลยเนาะ
ว่า พอยิงแต่กระยิงแต่ลิโตลิโตได้นี่
มาได้ขนมรึงด้วย
ว่า เจ้าของรถ หรือเปล่า
คือไม้ต้องยาวกว่าแถบประมาณข้างละ
5-6 เมตร
ลบ200
เราต้องเอาให้ได้
ว่า
จะอันเดอร์ลิงซะหรอ
ถ้าบอกเช็ครถรถเฮ้ย รถกันน่าจะ
ลองแต่
มันใจอยู่
đấy nhá tân miền
តែច្រូតទៅ ច្រូតតែបែសាចុះឃើញទេ
គឺគេទៅហើយរត់អានោះចងហើយ
ក្រាបូតបី
เพราะ
រាប់ទៅ
ជាងពូគេបានមួយ
ដេញតែមួយណា
មួយ
អូតែ
8,000
8,000ทำโต๊ะก็8แม่นเลย
ចាំទៅមក10
តបบ่โอ้รถจุดเตรนแม่นเลย
ទៅលក់ឡើង
នោះហើយមកชอบแล้วรถเกิด
ឡងណា
คล่องวัดแบบเร่งรถบาเร่งเครื่องคลังบ่
គឺបើអាអ៊ុំសងកាន់គេនោះវានោះ
นะ
គឺជា
คือถ้าตะแกอ้างมันโยไอ้ม่านโยบ่
គឺ
យ៉ាងយក
มีเนี่ยว่าต่อ
យកពោ
គេអស់ចាំបាន
นี่ครับกำลังปรึกษากันอยู่นะครับ ว่าจะเอาต่อหรือว่าจะถอย
เอาไหมเติมพลังครับเดี๋ยวไม่มีเลย
ตู้หนังปัว
เอาไว้ในท้องก่อนไว้ในท้องเลย
ให้อีกให้อีก
นี่ครับตอนนี้ก็นั่นแหละครับ ตามที่เห็นเลย
นี่ครับดินครับ
นี่แหละเด็ดกะทิ
ดินมีสมอง
<laughs>
เนี่ยดินมีสมอง
ใช่ใช่ที่บ้านข้ามโอ้
อันเริ่มนอนลิในเฮงจี้กัน เดี๋ยวต้องลิ จองกับลุกเดินอมไปเตะ แล้ววิ่งตุกลานเจ็ดลิ เราเป็นอะไรที่กันใจนาย
ตอนนี้ก็กำลังจะ ขุดดินออกนะครับทำ
บ้านเราเชิญมันพูด เออ
จะให้คัน200สวิงได้ครับ
นี่วิ่งเร็วไปมากครับเจ็บ โอ้ไปไหนแล้วอาเต้นู่น
นี่ครับมีลุ้นครับขุดไปเจอดินแข็งครับ
ปล่อยให้ตะแกเติมน้ำมันเองหรอก
ใช้ตัวแกบ้าง
ตะแกไม่ต้อง
มีโอกาส
โอ้
ลงมา
ครับมีรุ่นแล้ว
นี่ครับดูกันชัดๆครับ
อุ้ยขอไลค์หนึ่งไลค์ครับเลขสวยมาก299 777สัก300ไลค์หน่อยครับ
ไหลลงมา
เพราะว่ามันแข็งแล้ว
แข็งแล้ว
นี่ดินแข็ง
ครับ เขามีอารมณ์
ลงมาเดี๋ยวผมเติมให้
ทำเนาะทำได้เนาะ